ค่ะชื่อวาวาณัฐวรากิจธรรมรัตน์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลปี 63 ค่ะ ก็ประมาณว่าเจ๊ <laughs> เคยอยากเป็นนักดนตรีค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังเล่นเปียโนอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าช่วงที่ไม่ซีเรียสมากก็อาจจะ 4-6 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงใกล้สอบแล้วก็อาจจะเป็น 8-10 ชั่วโมงค่ะ ชอบเรียนชีวะแต่ว่าทำเลขได้ดีค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเพลงคลาสสิกค่ะ ชอบกงยูค่ะ น่ารักมาก เล่นดนตรีก็คือแบบเล่นเปียโนเล่นไวโอลินอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่นกับแมว <laughs> ก็นึกถึงความฮาของพี่เต้ยค่ะ NK แล้วก็วาวาค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาเจอพี่แต่พี่ไม่ได้มาคนเดียว พี่พาน้องคนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเขาสามารถผ่านจุดยากๆ แล้วสามารถที่จะสอบติดหมอได้ ก็เลยคิดว่าอยากจะขอเชิญพี่เข้ามาสัมภาษณ์นะครับนะอ่ะเดี๋ยวขอเชิญน้องหว่าหวานแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อวาวานะคะณัฐวรากิจธรรมรัตน์ตอนนี้ก็คือจะเข้าศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ ปี 63 ก็ได้คะแนนรวมกสพท 82.91 ค่ะ
โอ้82.91แสดงว่าคะแนนเยอะอย่างนี้แสดงว่าต้องมีบางวิชาที่เราต้องไฮไลท์แน่เลย มีวิชาอะไรที่เราสอบแล้วแบบโหไฮไลท์มาก
ก็จะมีได้PAT1 300ค่ะ แล้วก็มีฟิสิกส์วิชาสามัญได้100เต็มค่ะ ส่วนคณิตวิชาสามัญได้92ค่ะ
การที่เต็ม300เนี่ย เราต้องทำพอดีเวลาหรือทำเสร็จก่อนเวลา
ต้องทำเสร็จก่อนเวลาแน่นอน
ประมาณสักกี่ตอนทำเสร็จใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
คือ 3 ชั่วโมงอะค่ะ เราทำประมาณชั่วโมง40
ชั่วโมง40
ใช่ คือทำแบบก็รีบบ้างไม่รีบบ้าง เหนื่อยก็พักอะไรแบบนี้ <laughs> ที่เห็นโจทย์ยาวก็ข้ามไปบ้างก็มี
โอเค ชั่วโมง40แสดงว่าเราก็มีเวลาทวนอีกประมาณสักชั่วโมง20นาที
ใช่ค่ะ
อยากถามว่าตอนทวนสุดท้ายกลับมาทวนเจอข้อผิดไหม
เจอค่ะ
เออเหมือนกันทุกคนเจอเยอะไหม
เจอประมาณ2หรือ3ข้อ
เออหลายคนพูดแบบนี้เหมือนกันหมดเลยว่าถ้าไม่ทวนนะไม่เต็ม
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้อง
พี่มีคำถามมาหนึ่งที่อยากถามก่อนเลยว่าอะไรทำให้เราอยากเป็นแพทย์
ก็คือตอนที่อยู่ม.4 อะค่ะ ก็คือมีของค่ายเส้นทางสู่แพทย์ศิริราช
ค่าย
ใช่ เป็นค่ายของทางที่เหมือนคณะเขาจัด ก็คือค่ายมันจะเป็นตอนปีหนูเนี่ยค่ะเป็น2วัน
ในค่าย2วันเนี่ยเขาให้เราเห็นอะไรบ้างใน2วัน
คือเขาก็จะเหมือนแบบหนึ่งคือเราอะได้เดินทั่วแถวนั้นแน่นอนศิริราชแล้วก็จะเห็นว่าเออเรามีตึกนู้นตึกนี้นะอะไรอย่างงี้แล้วก็ปีไหนเรียนอะไรพาเราเข้าไปดูในห้องแบบผ่ากอสได้เรียนปี2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนพอเราอยากเป็นหมอเนี่ยภารกิจจะไม่จบ
อ่า
เพราะตอนม.4 แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
มาเหลืออีก2ปีเราวางแผน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการอ่านหนังสือยังไงเพื่อเราสามารถสอบติดหมอได้
อืม อย่างเหมือนตอนมต้นเนี่ยมีพื้นฐานทางด้านเลขมา
อืม
เราก็คิดว่าเออถ้าเกิดว่าเราเก็บไปสักวิชาหนึ่งให้มันแบบชัวร์ๆสำหรับม6เราจะได้ไม่ต้องซีเรียสมาก
โอเค
เราก็เก็บเลขมาเรื่อยๆเนื้อหาก็เก็บม4
อืม
พอมาม5เราก็มาตะลุยโจทย์คือลงตะลุยโจทย์
อืม
PAT ไปเลยคือหนูถือหลักอย่างหนึ่งตั้งแต่แข่งเลขมาแล้วตั้งแต่มต้นแล้วเวลาจะสอบที่ไหนเราพยายามลงสนามสอบให้เยอะนะแล้วก็
อืม
จะสอบสนามเนี้ยเราควรจะเตรียมตัว
อืม
เป็นหนูจะทำข้อสอบ10ปีย้อนหลัง
10 ปีย้อนหลัง
ใช่ ซ้อมเองค่ะฝึกทำทุกข้อทำข้อไหนไม่ได้ก็ดู
เฮ้ยชอบไฮไลท์นี้มากเลยชอบ ไฮไลท์นี้มากพี่ทีมงานอยากให้ลงมากทำข้อสอบย้อนหลัง10 ปีย้อนหลัง่
ใช
โหอันนี้ต้องบอกว่าพี่ยกนิ้วให้เลยคราวนี้พออย่างที่บอกม.4 พอม.5 เราเน้นวิชาที่เราถนัดก่อนคือเลข
อ่าใช่ก็คือเลข
อ่ะแล้วอย่างนั้นเป็นไงต่อหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็คือม5สำหรับวิชาอื่นๆแล้วก็เล็งไว้แล้วว่าเราต้องวางแผนจะเรียนอะไรยังไงบ้าง
อืมเราจบทุกวิชาประมาณม
จริงๆคือพอม5ค่ะก็คือยังไม่ได้เรียนระหว่างม5ยังไม่ได้เรียนเท่าไหร่แต่พอปิดเทอมของม5จะขึ้นม6เนี่ยค่ะคือเราก็ลงเลยก็คือชีวะอย่างเงี้ยค่ะก็ลงคอร์สTCAS
อืม อืม
ก็จะมี6เล่มอะไรอย่างงี้ว่าไป
ของเจวิเวียนอ๋อเจวิเวียนโอเคสมมติว่าพอช่วงปิดเทอมตอนมีนาเมษาตอนนั้นเราจบ
ใช่ ใช่ของพี่วิเวียน จบอ๋อจบชีวะก็จบฟิสิกส์
ชีวะจบเลขไปแล้วชีวะเลขจบตั้งแต่ม .5
เลขจบตั้งแต่ม 5
มีนาเมษาตอนก่อน
ชีวฟิสิกส์แล้วก็ลงความถนัดแพทย์ด้วย
อ่า เอ้ยจบหลายวิชาแล้วเนาะ
จบไปหลายวิชาแล้ว
และเคมีจบประมาณเดือนไหน
เคมีเคมีเนี่ยคือเราคิดว่าเราเข้าสอเคมีเราก็เลยไม่ได้เรียน
อ่า โอเคใช้ในค่ายแทน
อาจจะไปเรียนใช่ใช้ในค่ายแล้วก็เหมือนกับว่าอันนี้คือไปหลังๆเลยตอนแรกกะจะไม่เรียนเลยแต่ก็ไปตะลุยโจทย์นิดหน่อย
อืม อ๋อแล้วไปเน้นตะลุยจุดหน่อย
ใช่
โอเคแสดงว่าจริงๆเนื้อหาที่หวาหวาสามารถเก็บได้หมด สำหรับตัวน้องหวาหวาเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้จะจบประมาณเดือนกรกฎา
อ่าใช่
กรกฎา
ก็เราคือเราเริ่มเอาหนังสือมาทำแล้ว
เอาข้อสอบเก่ามาทำเยอะไหมครับ
ไกลสุดนะคือ55ใช่ไหมคะโดยประมาณ
ถ้าเป็นเลขสาถ้าภาษามันนะเราจะเริ่มตั้งแต่55
อ่า ใช่
ถ้าเป็นพวกแพท
แพทมันจะไกลได้เลยใช่
ตั้งแต่ 52 ไล่ทำปี5แล้วก็ไล่ทำมาเรื่อย
ใช่เราก็ดูก่อนว่าโจทย์อะข้อมีแบบข้อไหนออกเรื่องไหนอะไรยังไงเรื่องเราก็จะเห็นว่าเรื่องไหนเราไม่ได้
ๆอืม อืม
เราไม่ได้เราก็ไปอ่านเพิ่มทำโจทย์เฉพาะเรื่องเพิ่ม
อ่า โอเคพูดง่ายคือเราทำข้อสอบเพื่อให้ทบทวนตัวเอง แล้วก็ดูว่าจุดไหนที่เราทำไม่ได้แล้วจุดไหนไม่ได้ก็กลับไปอ่านเพิ่มคราวนี้อยากจะให้น้องหวาช่วยฝาก
ใช่ ใช่
ข้อคิด หรือข้อควรระวังอะไรก็ได้ สามข้อ สามข้อ
โอเคข้อ
นะว่าอะไรก็ได้สามข้อเป็นประเด็นหลักเลยว่าที่เราว่าเป็นผลึกที่เราได้จากการที่สามารถที่จะฝ่าอุปสรรคในการสอบติดแพทย์ได้เนี่ย
อ่า ก็คือข้อแรกเนี่ยคือเราต้องหาตัวเองให้เจอคือยิ่งหาเจอได้เร็วก็ยิ่งดีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหาเจออย่างพี่ก็คือไปเข้าค่ายเลยตั้งแต่ม .4 ม .4 ปุ๊บรู้เลยม .5 เรามีเวลาวางแผนเราจะเรียนอะไรยังไงความเร็วในการเรียนของเรามันประมาณไหนข้อ2ก็คือเวลาที่ เราอ่านหนังสือเราก็คือเก็บเนื้อหาไปแต่ว่าโจทย์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราควรจะทำข้อสอบย้อนหลังเพราะว่าข้อสอบเนี่ยมันบอกเหมือน pattern การออกบอกว่าโจทย์เรื่องนี้จะต้องมีกี่ข้อนะกี่ข้อนะการที่เราทำอ่ะมันเหมือนเป็น mix โจทย์รวมกันแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเรื่องนี้ที่เราไม่ถนัดนะข้อสุดท้ายอันเนี้ยเป็นเรื่องของวันสอบวันสอบเนี่ยเป็นวันที่ค่อนข้างสำคัญเราควรจะทำใจให้สบายนอนให้เพียงพอแล้วก็แบบว่าทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วจะสบายใจที่สุดอะกินอะไรที่มันโอเคกับร่างกายเราด้วยแล้วก็จิตใจเนี่ยคือสำคัญมากคือเราต้องสบายใจที่จะไปทำเราไม่ควรจะมานั่งกังวลแหละคือสิ่งที่เราเตรียมมาตลอด1ปีเนี่ย คือกับ1คืนมันต่างกัน1คืนมันทำอะไรไม่ได้ละ1ปีที่เราเตรียมมาเนี่ยเราต้องคิดว่าเฮ้ยเราทำมาเยอะขนาดนี้แล้วอะทำไมเราจะยังทำไม่ได้แล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องการฝนข้อสอบคือ80ข้ออะอย่างวิชาอังกฤษหรือชีวะอย่างเงี้ยมันเป็น speed test แบบของแท้เลยอะวิชาสามัญก็คือ ยังไงเราก็ต้องเผื่อเวลาไว้80ข้อเนี่ยใช้เวลาฝนนานเราอาจจะต้องลองฝึกซ้อมฝนเลยด้วยซ้ำอย่างพี่ก็คือเจอวิชาชีวะว่าแบบเกือบจะฝนไม่ทันแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องหมั่นดูเวลาแล้วก็มาฝนก่อน <laughs> ไม่งั้นถ้ามัวแต่จะคิดเดี๋ยวมันจะไม่ได้ฝนอะไรประมาณนี้
ต้องบอกว่าครบมากๆนะครับนะคราวนี้ก่อนจะจบไปนะครับนะก็เลยคิดว่าเผื่อต้องบอกว่าสัมภาษณ์วันนี้จริงๆข้อมูลดีมากๆแต่อาจจะมีรุ่นน้องบางคนที่เขาอาจจะรู้สึกอุ๊ยอยากถามพี่หวาหวาอีกอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามีช่องทางติดต่อไงให้น้องเขาติดต่อได้บ้างไหมครับ
ค่ะ ก็ติดต่อได้ทาง IG นะคะก็คือเป็น NK แล้วก็ underscore แล้วก็ WAWAA ค่ะ
น้องไปติดตามที่ IG นี้ได้เลยนะครับนะไงต้องขอบคุณน้องหวาหวามากๆนะครับนะแล้วก็ฝาก3ข้อกีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
หนึ่งก็คือค้นหาตัวเอง
1 ค้นหาตัวเอง 2
สองก็คือหมั่นซ้อมโจทย์
โจ ทย์สำคัญมากและอย่าแค่ทำต้องเผื่อเวลาดูด้วยดูเฉลยด้วยและ3คือ
ใช่ ใช่ต้องดูเฉลย สามก็คือวันสอบสำคัญที่สุด
วันสอบสำคัญที่สุดนะครับนะเตรียมใจเตรียมสติไปด้วยนะครับนะโอเคครับวันนี้ขอบคุณน้องหวาหวามากนะครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องการฝนข้อสอบเราอาจจะต้องลองฝึกซ้อมฝนเลยด้วยซ้ำอย่างพี่ก็คือเจอวิชาชีวะว่าแบบเกือบจะฝนไม่ทันแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องหมั่นดูเวลาแล้วก็มาฝนก่อน <laughs> ไม่งั้นถ้ามัวแต่จะคิดเดี๋ยวมันจะไม่ได้ฝนอะไรประมาณนี้